สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อยู่ๆโผล่มาไม่ชินตาบอกตรงๆ ชาวเน็ตไม่ชินตาหลังเห็นนางเอกโลโก้ช่อง3โผล่หน้าจอช่อง7สี มีเรื่องให้ชาวเน็ตฮือฮาอีกแล้ว หลังสาวฮอตแพทณปภา อดีตลูกหม้อช่อง3โผล่ไปออกรายการทางช่อง7สี คู่แข่งตลอดกาล เพราะถึงสาวแพทจะหมดสัญญา เดินหน้าเป็นนักแสดงอิสระมาอย่างยาวนาน แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า หน้าของเจ้าตัวถือเป็นหนึ่งในโลโก้ของช่อง3ไปแล้ว โดยงานนี้ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่น เช่น แพทหมดสัญญากับช่อง3ตั้งแต่ปี 2561 แล้วจ้ะ ถึงจะไม่ชินตาเท่าไหร่ แต่ก็เป็นอะไรที่สร้างสีสันได้ดี อนาคตอยากเห็นมาเล่นละครช่อง7บ้าง เห็นแพทหน้าจอทุกวัน นางทำทุกอย่างเลย ขยันมากๆ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ